ที่สุดเลยคือความสบายใจ เพราะถ้าเราไม่สบายใจเราตายแน่
ใช่
ทั้ง ๆ ที่เราเป็นเจ้าหนี้ เราเป็นเจ้านะ
ค่ะ
เออ ทำไมเราต้องมาทุกข์ ใช่ไหม เขาสิต้องเป็นทุกข์ เพราะเขาเอาไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ผิดนี่หว่า ที่เราต้องมานั่งทุกข์ กินข้าวร้องไห้ นั่งไห้ นั่งร้องไห้ นอนร้องไห้อะไร เพราะความแค่อยากได้คืนแค่นั้นเอง แต่มันผิดที่เราให้เขา
ค่ะ
ใครผิดก็คือเราเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มันมาจากไหน มันมา มันมาจากความเชื่อใจ
ใช่ใช่ใช่รักเขา
อา นั่นแหละ ทีนี้มันก็
แล้ว
มันก็จบลงแล้วทีนี้พี่ก็ไม่ได้คืนมา
อืม
แต่พี่ก็ทำ สุดท้ายพี่ก็กรวดน้ำทุกวันน่ะ เช้า เที่ยง เย็น พี่จะสวดมนต์ แล้วพี่จะกรวดน้ำเช้า เที่ยง เย็นอะ สิบห้า วัน
อืม
วันสุดท้ายที่พี่กรวดนั้น พี่ก็เลยบอกว่า ทำบุญกับพระยังทำมาได้ ตอนนี้ฉันขอทำบุญกับคน
อืม
คนนี้ชื่อนี้ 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 ที่เอาของฉันไป ฉันขอทำทานกับคุณนะ
อืม
อืม ฉันขอทำทานกับคุณนะ แล้วก็แต่นี้ไปถ้าฉันเคยมีวิบากกรรม หรือเคยมาแบบนี้กับคุณ ก็ขอให้มันตัด ให้มันขาด ให้มันอะไรกันไป
อืม
ไม่ต้องมาเจอะ ไม่ต้องมาเจอ ไม่ต้องมาอะไรกันนะ
อืม
ขอให้จบกันเพียงแค่นี้ พอแค่นี้ แล้วหลังจากนี้ไปก็ ถ้าฉันมีบุญพาวาสนาส่งก็ ฉันขออย่าให้ฉันตาย
อืม
หนึ่ง อย่าให้ฉันตาย สอง ขอให้ฉันมีสติมีปัญญากว่ามนุษย์ทั้งหลาย ให้ฉันรู้ว่าฉันต้องแก้ไขมันยังไง สาม ถ้าบุญที่ฉันทำขึ้นมา บุญที่ฉันถือศีล บุญที่ฉันอธิษฐานจิต บุญที่ฉันแผ่เมตตาเนี่ย ถ้าบุญตรงนี้ยังรองรับอยู่ ถ้าพระแม่ธรณีได้ยิน หรือทวยเทพได้ยินน่ะ ขอให้ฉันได้เจอคนดีใจบุญที่มาช่วยฉัน
ค่ะ
ฉันปรารถนาแค่นั้น จากนั้นมาพี่ก็เจอแฟนที่ดูไบ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็เจอกันครั้งแรกก็คุยกันทางโทรศัพท์เฟซบุ๊กนี่แหละ ก็คุยกันนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่มันคนละ พี่ศาสนาพุทธเนาะ เขา เขาเป็นมุสลิมเนาะ อะไร